สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องกะสิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เห็นครับว่ามื้อนี้ได้รับการสนับสนุนเนาะครับ นอกจากพระครูโพธิสิริสารธรรมครับ เป็นเจ้าคณะตำบลซำครับ ท่านได้อนุเคราะห์นำไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง เป็นแบบเนี่ยครับ สตรีทไลท์ LED Solar Street Light ครับ แบบมีแผงโซลาร์เซลล์ในตัวครับพี่น้อง เนี่ย นี่ครับ แล้วก็เฮาก็ต่อขาครับ ต่อขา ต่อไม้ ต่อเสา ตั้งเป็นจุด ตั้งเป็นจุด เป็นจุดได้เลยครับพี่น้อง สามจุด ท่านได้นำมาให้สามชุดเนาะครับเนาะ แล้วก็มีอาหารหมา อาหารโด อาหารดุกดิก อาหารตูหลู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ นี่คือเลสครับพี่น้อง เลสรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ พระมงคลสิทธิ สิทธาจารย์ครับ หลวงพ่อรวย ปาสาทิโก วัตตะโกครับพี่น้อง ได้นำเลสมาให้เนาะ กะเป็นให้ป้าวัน ให้ป้านาง แล้วก็ให้บ่าวโทน แล้วก็ให้ย่าเนาะครับเนาะ สี่ชุด แต่ว่าคือไฟโซลาร์เซลล์สามชุดครับพี่น้อง กะกราบขอบพระคุณ พระครูโพธิสารธรรมครับ เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบลซำ ผู้ช่วยรองเจ้าอาวาสวัดจิงอีครับพี่น้อง รอบก่อนท่านก็ได้นำอาหารครับ เป็นอาหารปลา อาหารงัว อาหารหมา อาหารแมวมาให้แล้วครับ ชุดหนึ่งก็ตั้งแต่บ่าวโทนเปิดช่องมาได้บ่โดนเนาะครับเนาะ ท่านก็ได้ติดตามเรื่องราวทางบ้านของอุ๋งอิ๋งผ่านช่องยูทูบบ่าวโทน แล้วก็เห็นว่าเฮาต้องการอีหยัง ท่านก็ได้แนะนำมา คอมเมนต์เข้ามาแนะนำเรื่องราวต่างๆ ครับ ก็เห็นในคลิปครับว่าหน้าบ้านน้อง ทางขอบๆ ข้างๆ บ้านน้องยังมืด บ่าวโทนก็ว่าสิหาไฟโซลาร์เซลล์มาติด แต่ว่ามีปัญหาคืองบบ่พอเนาะ มื้อนี้บ่าวโทนก็ได้มาชุดหนึ่งครับ ท่านเห็นว่าได้ตามงบเฮาได้แค่ชุดเดียว ก็เลยจัดมาให้สามชุดเลยพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ เป็นจังบุญจังคุณครับพี่น้องเอ้ย มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาครับ บ่ว่าสิเป็นอีหยังก็ซ่างเนาะ แฮ่งเฮ็ดแฮ่งดี แฮ่งอยู่แฮ่งดีครับ ดีไปหน้าเนาะครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ คือตอนท่านมาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ เอามาลงให้แล้วก็คุยกันแป๊บเดียว เพิ่นก็ไปธุระต่อเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ทันได้ถ่ายคลิป ก็ถ่ายคลิปขอบคุณเพิ่นตอนนี้ก็ได้ครับ พระครูโพธิสารสิริสารธรรมครับ เจ้าคณะตำบลซำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้อง ผู้ช่วยรองเจ้าอาวาสวัดเจงอีครับ วัดเจงอีศรีมงคลวราราม อยู่ที่ในตัวเมืองศรีสะเกษครับ นี่ บ่าวโทนกำลังว่า มื้อนี้ได้ชุดหนึ่งแล้ว ถ้ามีเงินมาอีกก็สิไปเอาอีกชุด อีกชุดจังซี่นะครับ <laughs> แต่มื้อนี้ได้รอบเลือดรวดเดียวเลยครับพี่น้อง สี่ชุด อ่ะ กะเป็นจังบุญจังคุณพี่น้องเอ้ย เหมือนกับบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับพี่น้อง เผยแผ่มา เฮาว่าเฮาอยากได้นั่นอยากได้นี่ มาติดตั้งหม่องหั้นหม่องนี้เนาะ กะมีมาให้พ่อแม่พี่น้องร่วมยินดีครับ บ้านน้องสิได้สว่างไสวครับ เวลาลาดตระเวนเฮาสิได้มีไอ้แขกไปไทยมากลางค่ำกลางคืนเฮาก็สิเห็นเนาะ บ่ต้องไปส่องไฟหาจังซี่นะ เฮาแนมไปเฮาก็เห็น โด้ก็สิได้บ่ต้องเห่าละลานไปทั่ว ใบไม้ปลิวก็เห่า แต่อันนี้ถ้าเกิดว่ามีแสงความสว่างขึ้นมา โด้ก็สิได้โฟกัสถูกจุดว่าอันนี้สมควรเห่า อันนี้บ่สมควรเห่าจังซี่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะครับเนาะ เป็นสิ่งดีๆ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งงานก่อสร้างครับ ว่ารวดเร็วบ่พี่น้อง ป๊าด ทุกแผง ทุกด้าน ทุกแผงทุกด้านครับ รวดเร็วทันใจครับ เบิ่งสิล่ะ คนละไม้คนละมือ ผู้ตัดตัด ผู้ก่อก่อ ผู้เจาะเจาะ ผู้ยึดยึด พู้น ให้เบิ่งมุมกว้างๆครับพี่น้อง ให้เบิ่งมุมกว้างๆไกลๆ บ่ต้องเบิ่งใกล้ครับ เบิ่งไกลๆนี่ล่ะ เฮาก็เห็นความคืบหน้าให้เห็นแล้วเนาะ อีกมื้อสองมื้อนี่ก็สิแนมบ่เห็นแล้วครับ แนมบ่ทะลุแล้ว ก็สิก่อขึ้น เนี่ย ความคืบหน้าให้ FC ได้เห็น เฮาก็ภาคภูมิใจเนาะครับพี่น้อง ภาคภูมิใจไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มื้อนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับพี่น้อง เป็นมื้อดี มี FC หลายคนคอมเมนต์เข้ามาว่า บ่าวโทนนับอายุน้องผิด นับอายุน้องบ่ถูกจั่งใดกะ บ่าวโทนก็เข้าใจว่าน้อง 17 เต็มเนาะครับเนาะ 17 เต็มย่าง 18 แต่ว่าน้องเกิด พ.ศ. ใดล่ะบัดนี้ อายุน้องอีหลีเท่าใดกะ บ่าวโทนก็อาจสิบ่ฮู้จริงคือเขาว่าก็ได้ครับพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่เฮาต้องไปหาข้อมูลเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวโทนก็บ่เคยได้ถามดอกว่าน้องเกิดปีใด พ.ศ. ใด เคยได้ยินแต่ว่าน้องเกิด 49 น้องไอ้อิหยังอะ ยูกิเกิด 50 ก็ฮู้ประมาณนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ความคืบหน้า เดี๋ยวบ่าวโทนหลังจากอัพคลิปนี้แล้ว บ่าวโทนก็สิไปหาหลักมาปักไอ้โซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง มาปักโซลาร์เซลล์ ถ้าซามที่ยังมีไฟอยู่เนาะ ซามที่กำลังมีแสงแดดอยู่ ให้เพิ่นได้ดูดซับแสงแดดของมื้อนี้ เพื่อมื้อแลงเฮาสิได้มีแสงสว่างเลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องจุดที่สิตั้งไฟโซลาร์เซลล์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณแรงสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ทุกๆ ด้าน ที่ให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทน เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ทุกคนเนาะครับ ทุกตัวทุกตนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เรื่องราวต่างๆ ความคืบหน้าสิเป็นจั่งใด รอติดตามครับพี่น้อง สวัสดีครับ